สวัสดีครับทุกคนผมปั๊บเศรษฐกิจนะครับ วันนี้มีแอปดีๆมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากทำเพลง cover ลง YouTube นะครับ เพราะว่าสมัยทุกวันนี้เขาฮิตไปในด้าน cover เพลงกันนะครับ มี สี่ แอปนี้ติดโทรศัพท์ไว้ คุณสามารถทำเพลง cover ได้ในโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวครับ แอปแรกเป็นแอป SnapTube เราจะเอาไว้ใช้ดาวน์โหลดเสียงดนตรีเสียงเพลงนะครับ แอปที่สองแอป Music Speed Changer เราจะเอาไว้เพิ่มคีย์เพลง ลดคีย์เพลง แล้วก็ปรับความเร็วความช้าของดนตรีเพลงนะครับ ส่วนแอปที่สาม แอป Audio Converter เราจะไว้แปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ส่วนแอปที่สี่ แอป KineMaster เราจะไว้ตัดต่อวิดีโอนะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไปหาข้อมูลกันใน YouTube นะครับ มีอาจารย์หลายท่านสอนดาวน์โหลดแอปพวกนี้ไว้อยู่ แต่หลักๆคือผมจะมาแนะนำว่าผมใช้ สี่ แอปนี้แหละครับทำเพลง cover ลง YouTube ถ้ามีแอปแล้วเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนหลักๆ กดเข้าไปที่แอป SnapTube มันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้ เห็นเพื่อนๆเห็นช่องค้นหาข้างบนไหมครับ พิมพ์ชื่อเพลงครับ กดติ๊กเข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงที่เราต้องการได้เลย ใส่หางไปว่าคาราโอเกะนะครับ อยากได้แบบไหนเราก็พิมพ์ไปนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จก็จะมีให้เราเลือก เยอะแยะไปหมดนะครับ เราก็เลือกมาสักอันหนึ่ง เป็นว่าผมชอบอันที่สอง มันสามารถกดฟังดูก่อนก็ได้นะครับ กดติ๊กเข้าไป แล้วก็จะมีอ่าถ้าเราว่าเราเออเราชอบดนตรีตัวนี้ เราก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ เสร็จแล้วให้เราดูคำว่า Music มันจะมีสองหมวด หมวด Music กับหมวดวิดีโอนะครับ ผมแนะนำให้เลือก เอ็ม พี สาม หนึ่งร้อยหกสิบ เค นะครับ ตรงนี้ติ๊กเข้าไป ติ๊กเข้าไปหนึ่งครั้ง ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็จะมีข้อความเด้งมาว่าดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว เรากดกลับออกไปได้เลยครับ ส่วนดนตรีที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ให้เราไปหาในเครื่องเราที่ว่าไฟไฟของฉันนะครับ ไฟส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับเรากดเข้าไปปุ๊บ เสียงที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ ติ๊กเข้าไปที่เสียงแล้วก็ไปที่ SnapTube เพลงที่เราดาวน์โหลดมาก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องแล้วเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ จะบอกคร่าวๆไปก่อนนะครับไหลไหลไหลไปเรื่อยนะครับ ขั้นตอนที่สองพอเราได้ดนตรีแล้ว รู้สึกว่าคีย์มันสูงไปหรือว่า ต่ำไปหรือเร็วไปแล้วก็ มารู้จักกับแอปที่สองกันได้เลยครับ Music Speed Changer มาต่อกันที่ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Music Speed Changer กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ มันจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ ข้างบนสุดตรงรูปแว่นขยายเรากดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ค้นหาเพลงที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ แสดงอาการ ติ๊ก เข้าไปนะครับ กดกลับที่หน้าจอไปหนึ่งที เพลงที่เราเลือกเมื่อกี้มันก็จะขึ้นมาแถบ ให้ดูแถบสีฟ้าข้างล่างนะครับเพลงที่เราเลือกเมื่อกี้เราติ๊กตรงลูกศรมุมซ้ายมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ มาตอนแรกหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เรากดฟังดู ถ้าเรารู้สึกว่าคีย์เพลงนี้ มันรู้สึกว่ามันสูงไปเราร้องแล้วเราเหนื่อยเราเสียงไม่ถึง ให้เราดูแถบระดับเสียงกับจังหวะนะครับ มันจะมีถ้าเราว่าดนตรีเพลงนี้คีย์มันสูงไปแล้วก็แค่เอามือไปกด จิ้มแล้วก็เลื่อนลงอย่างนี้นะครับ สมมติว่าผมจะลบสัก มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับว่าจะลบสักหนึ่งให้เราติ๊กไปตรงตัวเลขเลยก็ได้ครับ ถ้าจะลบ สักคีย์หนึ่งแล้วก็กดเครื่องหมายลบ ดับเบิลคลิก สองทีครับ แล้วให้เรากดไปที่ ลบ เสร็จแล้วกด ศูนย์ หนึ่งนะครับ กดตกลง มันก็จะขึ้นลบไปหนึ่งคีย์นะครับ กดฟังดูทีนี้ คีย์มันก็จะต่ำลงแล้วนะคีย์เพลงมันก็จะต่ำลงตามที่เราลบออกนะครับ สำหรับเวลาผม ปรับผมจะลองแล้วก็ร้องตามไปนะครับ ว่าเสียงเราพอไหวไหมคีย์นี้ ถ้าไม่ไหวเราก็เหมือนเดิมครับ เราก็ไปกดแล้วก็ กด สองที แล้วก็กด ศูนย์ สอง ถ้าเราอยากลบ สองคีย์ มันก็จะขึ้นลบสองให้เราแล้วก็กดฟังครับ แล้วก็ลองเปิดฟังแล้วก็ลองร้องตามดูครับ บ่ได้เป็นหิน ที่บ่มีความรู้สึกเฮ็ดดีน้ำใจ ลงไปก็ยังบ่ถึงใจ ของเจ้า อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเออคีย์นี้มันพอร้อง เข้าแล้ว หรือว่าดนตรีมันเร็วไปเราก็ ลดตรงที่จังหวะลงได้นะครับ จักสิจงเอาไว้เฮ็ดหยังสถานะที่เป็นได้แค่คนคั่นกลาง มันเจ็บอีหลี ถ้าเราคิดว่าเออจังหวะนี้มันพอได้แล้วพอที่เราจะเอาไปสานต่อเป็น cover ได้ ให้เรากดไปที่ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง กดไปที่ ข้างๆ เมื่อกี้นะครับกดให้เรากดไปที่ขีดสามขีด ข้างบน เสร็จแล้วเรากดไปที่บันทึกแท็กที่แก้ไขนะครับบนสุดเลย มันก็จะขึ้นมา ชื่อไฟล์ใหม่ถ้าเราอยากต้องการ เปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วก็กดติ๊กเข้าไปแล้วก็พิมพ์ตามที่เราต้องการนะครับ ขีดสามขีด บนสุด ปกติแล้วมันจะขึ้นมาให้เราแล้วแหละว่าเรา ปรับระดับเป็นลบสองจังหวะเก้าสิบอะไรประมาณนี้ ก็ตามที่เพื่อนๆอยากจะตั้งให้เราเวลาเราจะไปค้นหาต้องจำให้มันได้นะครับว่าเราตั้งไว้ว่ายังไง ผมจะตั้งไว้แค่ว่าอาการแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับคร่าวๆ พอได้ปุ๊บเรากดตกลงครับ กดตกลงเป็นที่เรียบร้อย กดออกจากแอปได้เลยครับ พอเราจัดเก็บ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่เดิมนะครับ ไฟล์ส่วนตัว อยากรู้ว่าไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้มันมีอยู่จริงไหม มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ เข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัวแล้วก็ไปที่เสียงเหมือนเดิมครับ มันจะขึ้นมา Speed Music Speed Changer นะครับ กดเข้าไปปุ๊บดนตรีที่เราทำเมื่อกี้มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อาการ แม็กอภิสิทธิ์ นี่ครับ จังหวะ เก้าสิบ กดเข้าไปฟังดูนะครับ ใช้แอปตัวไหนฟังก็ได้ในเครื่องเราครับ ของผมมันมีหลายตัวนะครับแอป ลองดูสักสักแอปก็ได้ครับ กดฟังดู อ่า อาจจะเป็นเครื่องเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับ ของเพื่อนๆ แต่ของผมมันมีหลายตัวครับ มันก็เลยเราเลือกมาสักอันนึงให้กดเล่นดู อ่า เป็นว่าสรุปว่าเราก็ได้ดนตรีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ พอเราได้ไฟล์เสียงที่เราจัดเก็บไปแล้วเมื่อกี้ ผมแนะนำว่าให้เรากลับไปที่ไฟล์ส่วนตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่เสียง แล้วก็กดเข้าไปที่ SnapTube แล้วทำการลบที่เราดาวน์โหลดมาจาก SnapTube ออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเป็นการที่เราใช้แอปตัวที่สามแล้วมันจะไม่ ไม่งงนะครับ ไม่งงเวลาเรากดค้นหาแล้วชื่อเพลงมันจะได้ไม่ ซ้ำๆกันให้เรางงนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่แอป Audio Converter ทำไมเราถึงต้องมีแอปนี้มาช่วยทั้งที่เราได้ดนตรีแล้ว บางที Music Speed Changer มันจะจัดเก็บไฟล์ที่ไม่ใช่ เอ็ม พี สาม นะครับ เราจึงต้องมีแอปที่สามนี้เข้ามาช่วย Audio Converter นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ตัวกลมๆรูปตัวโน้ตเพลงนี้ครับ ติ๊กเข้าไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่คำว่าค้นหา แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลง เมื่อกี้ผมจัดเก็บไว้ว่าอาการ อ่าอ่าประมาณนี้นะครับ ข้างบนสุดนี่คือจังหวะ เก้าสิบ น่าจะนี้แหละที่เรา จัดเก็บไว้เมื่อกี้ เรา กดเข้าไปได้เลยครับ พอมันจะเด้งมาหน้านี้ ปกติแล้วถ้ามันยังไม่เป็น เอ็ม พี สาม มันจะ ช่องแรกตรง format นี่มันจะเป็น ไฟล์อื่นอยู่นะครับ ให้เราไปติ๊กเป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็อย่างอื่นผมก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ แล้วก็หัวมุมขวาบนสุดกดเซฟเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ทำการติ๊กไปแล้วก็ เปลี่ยนชื่อให้เราจำง่ายนะครับ อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆถนัดที่คิดว่าตัวเองจำง่ายนะครับ อย่างว่า เพลง ปรับคีย์ อ่ะเอาประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็กดเซฟไป
Units heading up to the code three chase. Suspect was last reported south.
พอเรากดเซฟก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้ระบบได้จัดเก็บ ข้อมูล เสร็จแล้วให้เรากดคำว่า done ได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพนะครับ กดกลับไปแล้วก็ไปดูซิว่ามันได้หรือยังไฟล์ของเรา ไปที่ ไฟล์ส่วนตัวเหมือนเดิมครับ กดเข้าไปที่เสียง ก็บนสุดเหมือนเดิมครับ กดเข้าไป อ่า แล้วก็จะได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเพลงปรับคีย์ เมื่อกี้แล้วก็สามารถเอาดนตรีนี้ ไปทำ เพลง cover หรือไว้ร้องเล่นคาราโอเกะได้แล้วนะครับ หลักๆแนะนำแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะมาแนะนำ การ ต่อไมค์ร้องเพื่ออัดเสียงนะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ